สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Magrood จะมาแปลคลิปเผยแพร่ข้อมูลฟรีของรัฐสภาสวีเดนนะคะ คลิปชื่อ Från förslag till lag นะคะแปลว่าจากข้อเสนอเป็นกฎหมายนะคะ ดูว่าขั้นตอนการตรากฎหมายของสวีเดนมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับประเทศสวีเดน คนที่อยู่สวีเดนสนใจจะมาสวีเดน และคนที่สนใจกฎหมายสนใจภาษาสวีเดนนะคะ แล้วคนที่อยากจะได้ความรู้รอบตัวทั่วๆไปแชร์ได้นะคะ คลิปนี้แชร์ได้ ระหว่างนี้ Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไป เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Magrood ได้มาแปลญัตติหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสัญชาติสวีเดนว่าเขากำลังทำการพิจารณานะคะ เนื่องจากว่ามีญัตติเสนอมานะคะ จากสมาชิกรัฐสภาว่าอาจจะให้มีการสอบทดสอบความสามารถทางด้านภาษาสวีเดนก่อนจึงจะขอสัญชาติได้นะคะ แล้วบางคนอาจจะสงสัยต่อว่า เอ๊ะ จากญัตติแล้วจะมันเป็นส่วนไหนของการตรากฎหมายแล้วใช้เวลานานไหม แล้วมันแน่ใจหรือเปล่าว่ามันจะได้เป็นกฎหมายหรือไม่เป็นนะคะ มาดูกันได้นะคะ ระหว่างนี้ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว Magrood ดูว่าจะแชร์อย่างไรตึ๊ดตรงนี้ บอกให้คนอื่นแชร์แต่ตัวเองแชร์ไม่เป็นนะคะ <laughs> อยู่ๆก็แชร์ไม่ได้นะคะ โอเคได้แล้วค่ะตืดตืดบางคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องการแปลนะคะ ว่าจะแปลยังไง Magrood ว่าทางที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือสังเกตว่าคนอื่นแปลอย่างไร แล้วเราก็ศึกษาตามเขานะคะเข้าห้องนี้ Magrood ขอแชร์ 3 ที่ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ จริงๆไม่อยากจะให้เสียเวลากันนะคะ แต่ว่า Magrood อยากให้ฟังกันทีเดียวเลยตืดตืดแชร์ไปจุดที่ 2 แล้วเดี๋ยวแชร์ไปที่ 3 ก็เสร็จแล้วค่ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ Magrood จะเปิดคลิปเขาเปิดไปด้วยแล้วก็พักไปด้วยนะคะหัวข้อคือ Från förslag till lag, så går det till när riksdagen stiftar lagar นะคะ แปลว่าจากข้อเสนอเนี่ยไปเป็นกฎหมาย så går det till แปลว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่รัฐสภาจะตรากฎหมายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
Du har rätt att fritt uttrycka din åsikt.
คุณมีสิทธิ์นะคะที่จะแสดงความเห็นอย่างเสรีเลยนะคะ
Du ska gå i skolan i minst 10 år.
แล้วคุณก็จะต้องเรียนหนังสือนะคะไปโรงเรียนเป็นเวลาอย่างน้อย 10 ปี
Som nybliven förälder har rätt till föräldrapenning.
แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่นะคะที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆเพิ่งมีลูกใหม่ๆลูกเพิ่งเกิดใหม่ๆเนี่ยนะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยสำหรับบิดามารดาเงินชดเชยสำหรับผู้ปกครองนะคะ föräldrapenning
Men du får inte stjäla.
แต่ว่าไม่อนุญาตให้คุณขโมย
Du får inte diskriminera.
และไม่อนุญาตให้คุณเลือกปฏิบัติ
Och du får inte använda narkotika.
และก็ไม่อนุญาตให้คุณใช้สารเสพติดนะคะไม่ให้ใช้ยาเสพติด
Det är riksdagen som bestämmer vilka lagar som ska gälla i vårt land.
ผู้ที่เป็นคนกำหนดนะคะผู้ที่เป็นคนกำหนดเป็นคนตัดสินใจว่า จะใช้กฎหมายใดในประเทศของเราคือรัฐสภานะคะหรือจะแปลอีกแบบนึงก็ได้ว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นผู้ที่กำหนดว่าจะให้มีกฎหมายใดที่มีผลบังคับใช้ในประเทศของเรานะคะ แล้วก็หัวข้อข้างบนที่เขาเขียนว่า Så funkar lagstiftningen แปลว่าการตรากฎหมายทำอย่างนี้นะคะ
Riksdagen har fem grundläggande uppgifter.
เขาพูดว่า Riksdagen เป็นการอ่านออกเสียงย่อๆของ Riksdagen นะคะชื่อเต็มคือ Riksdagen เขาบอกว่า Riksdagen har fem grundläggande uppgifter รัฐสภาเนี่ยนะคะมีหน้าที่ พื้นฐานหลักๆเนี่ย5อย่างนะคะ
Att besluta om lagar är en av dem.
แล้วหนึ่งในหน้าที่5หนึ่งในหน้าที่5อย่างเนี่ยนะคะก็คือ att besluta om lagar นะคะก็คือการ ตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะ
Då och då händer det saker i vårt samhälle som kräver att en ny lag stiftas.
ก็ บางครั้งบางคราวเนี่ยนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมเรานะคะมันจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมเราเป็นระยะๆที่ทำให้จะต้องมีการตรากฎหมายใหม่นะคะเพื่อให้มันสอดคล้องกับสังคมเนาะ
Varje år lämnas tusentals förslag in till riksdagen.
แล้วทุกๆปีเนี่ยนะคะก็จะมีการ ส่งเรื่องเสนอไปยังรัฐสภาเนี่ยเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ แต่ละปีเดี๋ยว Magrood ต้องพักก่อนที่เขาจะพูดจบเพราะว่าไม่ได้จบนะคะ
När ett förslag
När ett förslag kommer från regeringen heter det proposition นะคะ ถ้าข้อเสนอหนึ่งเนี่ยนะ ถ้ามันมาจากรัฐบาลเนี่ย มันจะเรียกว่า proposition ก็คือญัตติที่เสนอโดยรัฐบาลนะคะ proposition ที่สวีเดนเขาแยกนะคะ ว่าข้อเสนอนั้นมาจากไหน เรียกชื่อต่างกัน
Från regeringen heter det proposition. När det kommer från
แล้วต่อไปนะคะ När det kommer från ledamöter heter det motion นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าข้อเสนอหรือญัตตินั้นเนี่ยนะ มันมาจากสมาชิกของรัฐสภาที่ไม่ใช่แบบว่าทีมรัฐบาลเนี่ยนะคะ คือคนอื่นๆ สมาชิกคนอื่นๆเนี่ย เขาจะเรียกว่า motion นะคะ motion ก็คือญัตติจากสมาชิกรัฐสภา
Ledamöter heter det motion.
เห็นนะคะ เขาแยกเป็น2อย่าง proposition กับ motion ค่ะ ทั้งสองอย่างแปลว่าญัตติเหมือนกัน
Även EU påverkar Sverige.
Även EU påverkar Sverige คือแม้แต่ EU เนี่ยนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อสวีเดนด้วยนะคะ มีอำนาจ
Vissa av regeringens propositioner baseras på EU-beslut.
ญัตติที่เสนอโดยรัฐบาลบางญัตติเนี่ยนะ อาศัยคำสั่งของ EU นะคะ ก็คือ EU เขามีคำสั่งมานะคะ รัฐบาลก็เอาคำสั่งของ EU เนี่ยมาแปลงแล้วก็มาเป็นข้อเสนอเป็นญัตติเสนอเพื่อที่จะได้ออกกฎหมายในประเทศสวีเดนนะคะ Magrood ไม่ค่อยถนัดเรื่อง EU แต่ทราบว่าเกี่ยวกับเรื่อง EU มันมีกฎหมายหลายแบบนะคะ แบบที่นำมาปรับใช้แบบที่ต้องมาตรากฎหมายในประเทศของตัวเองให้สอดคล้องนะคะ มีหลายแบบ
Förslaget behandlas i något av riksdagens utskott.
แล้วก็ญัตติหรือข้อเสนอ อันนี้คือ förslag แปลว่าข้อเสนอนะคะ ข้อเสนอที่เสนอมาเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับการพิจารณานะคะ พิจารณา โดยคณะกรรมาธิการคณะใดคณะหนึ่งของรัฐสภานะคะ คือเรื่องที่ส่งเข้ามาเขาจะมีคณะกรรมาธิการที่จะดูแลนะคะ
Vilket utskott som behandlar förslaget beror på vad det handlar om.
ซึ่งคณะกรรมาธิการคณะใดชุดใดจะได้ดูแลเรื่องใดก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจราจร เช่น Trafikutskottet ก็คือคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับการจราจรนะคะ
I varje utskott sitter 17 ledamöter.
แล้วก็ในทีมคณะกรรมาธิการแต่ละทีมเนี่ยนะคะ ก็จะมีสมาชิกอยู่ 17 ท่านนะคะ มีสมาชิกอยู่ 17 คน
Utskotten är
Utskotten är som en mini-riksdag. Antalet platser är fördelade på samma sätt นะคะ คณะกรรมาธิการเนี่ย จะเป็นเหมือนกับ รัฐสภาขนาดย่อนะคะ mini-riksdag นะคะขนาดย่อ แล้วก็จำนวนที่นั่ง ในจำนวน 17 คนเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดสรรปันส่วน ในแบบเดียวกัน กับที่นั่งในรัฐสภานะคะ
Miniriksdag. Antalet platser är fördelade på samma sätt. De större partierna har fler platser.
De större partierna har fler platser ก็คือพรรคที่ใหญ่หน่อยก็จะมีที่นั่ง มากกว่าพรรคที่เล็กนะคะ มีคะแนนเสียงมากก็ที่นั่งมากนะคะ ที่นั่งในสภามาก
I utskottet behandlar ledamöterna det nya förslaget och skriver ett förslag
แล้วก็ในคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะ ก็จะ สมาชิกในคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะ ก็จะพิจารณาข้อเสนอ ในการออกกฎหมายใหม่ๆนะคะ แล้วพอพิจารณาเสร็จแล้วก็จะเขียนข้อเสนออีกละ เขียนรายงานความเห็นนะคะ เขียนความเห็นว่า เอ๊ะ ควรจะตัดสินใจว่าอย่างไร ควรจะออกคำสั่งมาว่าอย่างไรนะคะ ก็คือพิจารณาเสร็จแล้วก็สรุปนะคะว่าคิดเห็นเป็นอย่างไร
Till beslut, ett betänkande, som lämnas till
ซึ่ง รายงานความเห็นตรงนั้นเนี่ย ภาษาทางการเขาเรียกว่า ett betänkande ett betänkande นะคะ ก็คือรายงานการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะคะ แล้วไอตัว betänkande หรือรายงานความเห็นเนี่ย ก็จะถูกส่งไปยังสภานะคะ ส่งไปยังรัฐสภา
Ledamöterna från det utskott som har behandlat förslaget samlas
แล้วก็สมาชิกนะคะ จากคณะกรรมาธิการที่พิจารณาข้อเสนอนี้นะคะ อันใดอันหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมารวมกันเพื่อที่จะอภิปรายนะคะ
Debatt. Även andra ledamöter får vara med.
แล้วก็สมาชิกคนอื่นๆในรัฐสภาก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะคะ
I debatten lyfter ledamöterna fram argument.
ในการอภิปรายเนี่ยนะคะ สมาชิก ก็จะ นำเสนอ I debatten lyfter ledamöterna fram argument för och emot utskottets förslag นะคะ เขาก็จะอภิปราย หยิบยกทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งสิ่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ต่อข้อเสนอของคณะกรรมาธิการมานะคะ ก็คือจะถกเถียงกันพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
För och emot utskottets förslag.
När det sedan är dags att
När det sedan är dags att rösta samlas ledamöterna för att fatta beslut นะคะ พอถึงเวลาที่จะลงมติ rösta แปลว่าออกเสียงลงคะแนนเสียงหรือว่าลงมติเนี่ยนะคะ สมาชิกเนี่ยก็จะมารวมกันนะคะ สมาชิกรัฐสภาก็จะมารวมกันเพื่อที่จะตัดสินใจ fatta beslut.
Samlas ledamöterna för att fatta beslut. Om en majoritet
Om en majoritet röstar ja till om en <laughs> ขอโทษค่ะ Om en majoritet röstar ja har Sverige fått en ny lag. ถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ลงมติว่า ja ยอมรับนะคะ ใช่ ja คือใช่ nej คือไม่ใช่ หรือยอมรับและไม่ยอมรับนะคะ ถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยลงมติยอมรับข้อเสนอกฎหมายตรงนี้นะคะ ร่างกฎหมายตรงนี้เนี่ย ประเทศสวีเดนก็จะได้กฎหมายใหม่อีกหนึ่งฉบับนะคะ อีกหนึ่งหัวข้อ
Ja har Sverige fått en ny lag. Så går det till.
Så går det till när riksdagen stiftar nya lagar นะคะ Så går det till när riksdagen stiftar nya lagar ก็เวลาที่รัฐสภาตรากฎหมายใหม่ ก็มีขั้นตอนดังนี้แหละ
När riksdagen stiftar nya lagar.
โอเคนะคะ สัญลักษณ์ Sveriges riksdag Sveriges riksdag นะคะ ก็คือรัฐสภาของสวีเดนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ แค่อยากจะมาแบ่งปันความรู้ทั่วไปนะคะ เป็นคลิปสั้นๆของรัฐสภาสวีเดนที่ทำนะคะ ถ้าสนใจก็กดติดตามเพจ Magrood ไว้ได้นะคะ Magrood ก็จะมาแบ่งปันข้อมูลทั้งด่านภาษา วัฒนธรรม สังคมกฎหมายทุกอย่าง อะไรที่ตัวเองสนใจนะคะ ก็มาแบ่งปันคนอื่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ